สวัสดีครับทุกคน สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกเก้า วันวาเลนไทน์สวัสดีครับ ติดตามครับกล้วยแถวนี้ครับ ปีหนึ่งแล้ว แต่ว่าก็ออกเครือมาตั้งแต่เดือนที่เจ็ดที่แปดแล้วนะ เป็นกล้วยหักมุกนะครับ นี่ครับ ส่วนต้นนี้ท่านแม่จัดการไปเรียบร้อยนะครับ เอาไปทำการฉาบแล้ว วันนี้จะมาดูตัวนี้ต้นนี้ แก่แล้วนะครับ นี่หวีเบิ่มเลย ลูกเบิ่มแต่จำนวนหวีไม่เยอะ ต้นนี้ก็อีกต้นหนึ่ง นี่บะเอบบะเอบนี่ก็อีกต้นนะครับต้นที่ห้าก็น่าจะใกล้แก่กันหมดละ เจ็ดแปดเดือนนะครับ ได้ผล ส่วนต้นนี้มะลิอ่องยักษ์ก็กำลังมีเครือนะครับ อันนี้ก็เพิ่งจะตัดปีไปนะครับ แถวนี้ถือว่างามเลยครับกล้วย นี่ครับตลอดแนวครับ อัปเดตให้กันดูครับ คลิปก่อนๆ เริ่มปลูกเดือนไหนก็ต้องลองไล่ดูนะครับ ลงไปแล้วนะครับ ก็ติดตามกันไปครับ ชุดนี้ตามที่บอกไปในคลิปก่อนทำเรื่องของเตรียมดินนะครับ เลยงามนะครับ แต่อีกคลิปอีกคลิปหนึ่งฝั่งฝั่งนู้นนะครับ นู่นฝั่งนู้นนะเสาไฟ อันนั้นไม่ได้เตรียมดินอะไรเลย ก็ไปหนึ่งเดือนละ เริ่มจะออกหวีกัน แต่ฝั่งนี้เตรียมดินก็อยู่ที่เจ็ด เจ็ดเดือนนะครับ ออกหวี ก็เจ็ดเดือนแล้วก็ทิ้งอีกประมาณสองสามเดือนนะครับ ก็จะได้กินละ ตามนี้ครับทุกคน อัปเดตกัน